ผมจะเอาไอเนี่ยเป็น slime magma slime ball อะไอที่มันเป็นที่ drop จากตัวมันอะ มึงอะไรวะ เฮ้ยนี่ไงได้มาแล้ว โอ้โหโอ้ย ฮัลโหลสิครับวันนี้เราอยู่ในรายการของ HELLO TNT กันอีกเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Hard Mode กับผมกันอีกเช่นเคยนะ หลายๆคนก็จะแบบว่าผมหายไปไหนนะครับ ตั้งหลายวัน <laughs> เห็นอะไรไหมเนี่ยทั้งชุดเพชรทั้งดาบเพชร enchant ธนู enchant อะไรเงี้ยคือ ผมอัดคลิปไปแล้วเว้ยคืออัดคลิปไป2คลิป คลิปก่อนหน้านี้ครับคลิปก่อน2คลิปอะคลิปแรกก็คือเป็นคลิป ที่ผมไปขุด diamond ด้วยการเอา pickaxe อะของผมเนี่ยไป enchant fortune แล้วก็ efficiency กับ mending นะผมก็คือถามว่า enchant ที่พวกนี้เอามาจากไหนก็มาจากที่ผมทำ auto fishing farm นั่นแหละครับผมนี่ auto fishing farm อยู่ตรงนี้ นี่ไงเห็นไหม นี่คือผมได้เอามาจากตรงนี้ครับผมเดี๋ยวก็รู้อะไรเนี่ยคือมันได้ของเยอะผมก็เลยต่อท่อลงมาให้มัน มายาวๆแบบนี้นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะ fail อีกหรือเปล่าคือมัน fail มา2คลิปแล้วกูหงุดหงิดยิบหายเลยต้องมาพูดอะไรใหม่หมดเลยคือคิดดูต้องเอา2คลิปนั้นอะมาพูดภายในคลิปเดียวนะครับคือคลิปแรกที่ผมลงแล้วมัน เกิดปัญหานะคือคลิปที่ผมเอา ไอเนี่ยไอพวกของ enchant เนี่ยไปตีบวกกับpickaxe for ให้ pickaxe diamond ให้เป็น pickaxe fortune กับขุดเร็ว4นะครับแล้วก็ไปขุด diamond เนาะก็ได้ diamond อะไรมาเยอะแยะนะผมก็มา craft ชุด พอ craft ชุดเสร็จผมก็เอาชุดเนี่ยมา enchant นะผม เสื้อ enchant protect 4ก็คือเป็น protect ที่สูงสุดแล้วก็แค่นั้นแหละไม่มีเหี้ยอะไรเลยแล้วก็หมวกก็ enchant ดำน้ำได้นานก็คือ aqua efficiency นะครับผมอันนี้ก็เป็น Depth Strider ก็คือเดินบนน้ำเร็วนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะเดินน้ำเร็วนะครับเดินบนน้ำเร็วแล้วก็ดำน้ำได้นานขึ้นนะครับผมเนี่ยแหละมีประโยชน์แค่นี้แหละชุดเกราะนะครับ แน่นอนครับว่าชุด diamond ยังไม่ได้เป็นชุดที่แข็งที่สุดคือเป็น ชุด Netherite เนี่ยเป็นชุดที่แข็งที่สุดและภายในคลิปหน้านะไม่ใช่คลิปนี้เราจะไปหา Netherite Ingot กันนะไม่ใช่ Netherite มันเป็นAncient Debris ใช่ป่าวะ ไอพวกนี้ผมได้มาจาก Nether นะผม ก็คือคลิปที่2อ่ะที่คลิปมัน fail ผมขอพูดเกี่ยวกับคลิปที่มัน fail ไปก่อนแล้วกันที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็คือคลิปมัน fail 2คลิปนะครับไอคลิปที่2เนี่ยคือคลิปผมเอา pickaxe ไอเนี่ย ไปขุด obsidian นะครับผมไปขุด obsidian เพื่อทำประตู Nether ถามว่าประตู Nether มันอยู่ไหนอยู่บนบ้านนี้เลยครับผมนี่อยู่บนบ้านเป็นไง นี่คือประตู Nether ของเรานะครับแล้วก็เป็นของเก็บของนะครับผมก็จะแบ่งโซนๆไปไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น เอาไว้เก็บดินนะครับผมนี่คือ dirt นะครับผมเป็นป้ายไม้ใน Nether นะเป็น crimson oak นะครับใช่หรือเปล่าวะอันนี้ก็เป็นของใน Nether ที่ผมหามาได้นี่ไง อ๋อเป็น crimson stem นะครับผม เป็น biome crimson นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น crimson root นะครับผมหรือว่าหญ้าใน biome crimson แล้วก็มีNether quartz นะครับผมแล้วก็มีเห็ด crimson fungus นะครับผม มีอะไรเยอะแยะครับผม ตรงนี้อย่างที่บอกไปที่ผมบอกว่าจะทำเป็นหุ่นยืนไว้ก็อันเนี้ยนี่ก็จะเป็นชุดทองชุดอะไรแต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมบ้านก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนเดิม นะครับ <laughs> เครียดเลยนะครับผม ไอตรงนี้ผมก็เอา diamond มาแปะแปะอะไรเฉยๆนะเพื่อให้มันเท่แล้วก็ไอตรงไอนี้ <laughs> Pillager คือมันเกิดเยอะมากแล้วผมเยอะจนแบบเนี่ยผมมี buff อยู่ยังไม่หมดเลยนะครับ วันนี้ผมจะไป บุกตะลุย biome ที่มีชื่อว่า Warp Fungus นะผม Warp Fungus ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะผมเป็น biome สีฟ้ามันไม่เชิงสีฟ้าดิสีเอาขว้าสีแบบออกฟ้าฟ้า ก็ฟ้าแหละ มันเป็น biome Warp Fungus ใน biome Nether นะเป็น biome ที่ปลอดภัยที่สุดใน Nether นะครับเพราะว่ามีแต่ Enderman เกิดแล้วมีโอกาสน้อยมากที่ เจ้าแกหรือว่าปลากระโห้นะมันจะเกิดนะครับผมมันเกิดค่อนข้างที่จะน้อยเลยเดี๋ยวเราเตรียมของอะไรกันไปนิดนึงนะครับถามว่าผมเจอหรือยัง biome นั้นเจอแล้วนะผมเจอในคลิปที่2นั่นแหละนะครับเจอทั้ง biome เราเข้าไปเนี่ยใน Nether ของเราเนี่ย คือเข้าไปปุ๊บแม่งกลายเป็น biome อันนี้ไปเลยกลายเป็น biome Crimson นะครับผมเป็น Crimson Nether นะโอเคเดี๋ยวขอ จัดของอะไรสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวขอเอาบล็อกไปเพราะว่าเราต้องต่อทางใน Nether นั่นเองเดี๋ยวโอ้โหของอะไรทำไมมันมี redstone ในตัวกูด้วยมาเนี่ย เก็บ redstone ไปก่อนครับโอเคแล้วเอาบล็อกมาคือเราต้องใช้บล็อกเยอะมากครับผมบล็อกในการที่เราจะ ไปตะลุย Nether นี้คือมันเยอะจริงๆ นะครับเดี๋ยวเอาบล็อกมา คือแม่งเยอะไปไหนวะเดี๋ยวผมขอเก็บsmooth stone ไปก่อน แล้วก็เอานี่มาเราจะใช้เป็น stone brick นะครับในการต่อแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเถาวัลย์ใน biome Crimson นั่นเองนะผมก็เอามาตกแต่งบ้านนะครับสามารถปีนได้เนาะกดกระโดดค้างไว้นะมันก็สามารถปีนได้นะผมอันนี้ก็เป็นเถาวัลย์ธรรมดาผมก็เอามาตกแต่งบ้านมันถามว่าสวยไหมก็ ไม่รู้เลยกูว่างอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เลยมาทำนะครับอันนี้เป็นเถาวัลย์ใน biome ป่า warp นะผมเนี่ยผมก็ไปเจอป่า warp มาที่เรียบร้อยนะผมก็เอาเถาวัลย์มา คือเถาวัลย์ใน biome Crimson เนี่ยคือมันจะหย่อนลงมาใช่ไหมแบบมันก็จะแบบห้อยลงมาส่วนเถาวัลย์ใน biome warp ใน <laughs> คือมันสูงขึ้นไปนะคือแบบมันจะขึ้นตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆนะผมนี่ก็จะเป็นหญ้าใน biome Crimson นะครับนี่ก็เป็นหญ้าใน biome warp นี่ก็เป็นเห็ดใน biome warp นะครับผมเห็ดสีฟ้านี้นะครับก็เจ้า Piglin กับ Hoglin เนี่ยคือมันจะกลัวเจ้าเห็ดสีฟ้านี้นะเดี๋ยวผมขอติดตัวไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับไป Nether แน่นอนครับเราต้องใส่ชุดทอง นะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินผมก็จะเอาทองมาค้าเป็นชุดแล้วกันหรือว่าไม่ใส่ดีวะไม่ใส่แล้วก็เราค่อนข้างที่จะโหดนะเดี๋ยวเราไปตะลุย biome นี้กันเลยแล้วกันนี่โอ้โหผมก็ลืมบอกไป นะผมก็ได้ทำทางอะไรให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ผมก็ได้ทำอะไรให้มันสวยงามขึ้นนะครับ นี่สวยงามเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันสวยงามหรือเปล่าคือดอกไม้มันเยอะเกินนะสำหรับผมผมก็ว่ามันก็สวยนะ จริงๆแหละนะครับโอเค เราไม่พูดมากครับ เรานอกเรื่องมันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไป Nether กันเลยครับผม ไปเลยนี่ดาบผมก็มี looting 3แล้วนะ ก็คือ looting 3คืออะไรก็คือแบบ สมมุติเวลาเราฆ่าพวกม็อบหรืออะไรเงี้ยมันมีโอกาส drop พวก item ได้เยอะกว่าเดิมมันจะ lag ๆหน่อยนะนี่ไง เข้ามาปุ๊บก็จะเป็น biome ไอ้นี่เลยนะ เป็น biome crimson เลยนะผมเดี๋ยวผมขอวางบล็อกอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอวาง torch ด้วยแล้วกัน เพราะว่าไอ้เจ้า piglin เนี่ยมันเกิดได้นะผมมันเกิด ได้นะถ้าเราไม่ปัก torch นะครับมันก็จะ lag ๆหน่อยมี particle สีแดงลอยนะครับค่อนข้างที่จะสวยแต่มันก็ lag ชิบหายเลย นะครับนี่ก็เป็น biome crimson นั่นเองเนี่ยเห็นไหม นี่ผมก็ตัดไม้แล้วเห็นไหมเนี่ยตัดไม้ตัดอะไรไปอย่างเงี้ยเออนี่ไอ้พวกนี้ต้องใช้ ไอ้ที่ทำสวนอะนะไอ้เจ้า hoe อะdiamond hoe อะไรประมาณนี้นั่นแหละครับผม นี่ไง piglin เจ้า piglin ก็จะวิ่งใส่เรางี้ ป้าบ ป้า ป้าบโอ้นี่มันเห็น bug มันเป็น bug เหมือนให้กด open อะไรสักอย่างแต่มันก็กดไม่ได้นะ อันนี้เป็นtexture pack ที่ผมใส่นะดาบเนี่ยเป็น texture pack ดาบสั้นเนาะให้ดาบมันสั้นลงเพื่อแบบไม่ให้มันเกะกะสายตานะ เวลาเราเดินอะไรหรืออะไรเงี้ยนะครับธนูเราก็มี Enchant Unbreaking 3 Flame 1 แล้วก็ Power 5 Punch 2 Affinity 1 ก็คือ Power 5 เนี่ยเป็น Power ที่สูงสุดเลยนะผมแล้วก็ Unbreaking 3 คือความทนทานนั่นเองนะครับผม Punch ก็คือความกระเด็นนะผม Flame ก็คือไฟนั่นแหละครับ ดาบเราก็อย่างที่บอกไปมี looting 3 มีโอกาส drop ของได้ rare ใน พวกม็อบได้นะครับ อย่างเช่นแบบปกติเราตี Enderman เนี่ยเรามีโอกาสdrop Ender Pearl แค่1อัน แต่อันนี้มันมีโอกาส drop ถึง 4 อันนะสูงสุดนะครับหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็ sharpness 4 ก็คือ damage 4นะบวกมาไอ้ก็รวมกับดาบอีกเป็น 12 นะครับผมแล้วก็ fire effect ก็คือติดไฟ1 knockback ก็คือการกระเด็นโอเคนะครับก็คือตีแล้วจะกระเด็น คือเราตรงไปเนี่ยผมทำทางไว้แล้วนะ แต่ <laughs> ยังทำไม่เสร็จนะผมก็ขุดไปช่วยๆตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็น biome อะไรนะ Warp Fungus นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเลยนะที่จริงมันไม่ได้ชื่อว่า Warp Fungus นะถ้าผมจำไม่ผิดมันชื่อว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยนี่ shroom light นะแต่ผมมีแล้วนะผมเอาไปแล้วเยอะมากเลย นี่ผมเอาเห็ดสีฟ้ามาปลูกไว้นะ เพื่อไม่ให้ piglin มัน เอาปกติ piglin มันจะกลัวไม่ใช่เหรอมันจะกลัวไม่ใช่เหรอกลัวแล้วไหมอ่ะเฮ้ย คือเกราะผมมันก็จะแตกแล้วนะเพราะว่าเนี่ยแหละมาตะลุย Nether นะครับ ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยนะครับ ผมก็ไปตะลุยเห็นไหม ก็จะเห็นป่า Warp Fungus อยู่ข้างทางขวานะครับผมโอเค ที่ขุดเราตอนนี้นะเป็น Fortune 3 แล้วก็ขุดเร็ว4 Mending 1นะครับผม ในผมก็ทำเสาไว้เพื่อไม่ให้ผมหลงนะ ผมก็มาแล้วแหละ มาแต่ก็ไม่ได้สำรวจอะไรไกลนะ กลัวหลงไม่ใช่หาอะไรหรอก เฮ้ยมึงเอากับกูอีกแล้วเหรอฮะ ดาบกูแรงมาก ดาบกูแรงมาก คือไอ้ power 4ไอ้ power 4ของผมเนี่ยมันคือมันได้ผลกับพวก piglin นะผมแต่ถ้าเป็นพวก ซอมบี้ pigman มันจะไม่ได้ผลเพราะว่า sharpness เนี่ยเอาไว้ตีกับพวกที่ยังไม่ตายนะผมพวกที่ตายไปแล้วจะต้องใช้เป็นใช้อะไรนะ ใช้ smite smite ก็คือเอาไว้แบบ ยีเอตีกับไอ้พวกที่มันตายแล้วนะผมส่วน sharpness เนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะกับพวกที่ตายไปแล้วอย่างพวกซอมบี้ pigman เนี่ยคือเราเอา ดาบ sharpness 4เนี่ยไปตีมันก็ไม่ได้ผลนะครับผมนี่เห็นไหม biome นี้ก็จะมีแค่ Enderman กับ ghast เกิดใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเอา Ender Pearl หน่อยแล้วกันนะผมนี่ Ender Pearl เดี๋ยวมองหน้า มองหน้าก่อน มองหน้าไอ้ตูดเอ้ย นะคำด่าของพี่คชาคำด่านี่มันไม่ได้เจ็บเลยนะพี่ <laughs> โอ้ยทำไมมันขึ้นมาได้ เชี่ยเอ้ยกูตกใจหมด Damn boy Damn boy Damn กูมี protect 4 protect 4อ้าวมึงยังไม่ตายเหรอเฮ้ย มาดิมันอาจจะแรงๆหน่อยนะเพราะว่ามันมี particle เยอะมากนะผมแล้วแม่งก็ ไอแม่งเอ้ยนี่ไงโอ้โหโอเคเราได้มาแล้วครับ Enderman มองหน้าหาเรื่องมองหน้า มองหน้าโป๊ะโป๊ะมาดิเฮ้ยมาดิ มาดิมาดิเฮ้ยไปไหนนะ ไปไหนละไปไหนละเฮ้ย โว้ได้6อันแล้วครับผม <laughs> เหมือนกูมาหา Ender Pearl อย่างงี้ไม่รู้อะนะสำหรับใครที่อยากจะมาหา Ender Pearl ก็ไปหาใน Nether นะใน biome warp นั่นเองนะ warp fungus นั่นเองใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยมันน่าจะเป็น warp forest ดิ warp fungus ส้นตีนอะไรน่าจะใช่นะ warp forest นะครับสิ่งที่ผมมา Nether คือผมอยากได้อย่างหนึ่งก็คือเจ้า Strider นะครับผมหรือว่าไอตัวที่มัน เดินวนลาวาได้นะมันเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับผมจะเอาไปเลี้ยงบนโลกไม่ใช่หรอกมันเท่ดีนะครับผมมันจะเหมือนไอ้แก่หน่อยครับเวลามันอยู่บนลาวานะมันตัวมันจะซีดๆนะครับผมขอเก็บเห็ดหน่อยแล้วกันนะแซนนักเก็บเห็ด เดี๋ยวกูวิ่งมาเดี๋ยวกูก็หลงอีกไอเวนเอ้ย ปั๊บปั๊บ วางทอดวางอะไรไปนะผม โอเค เห็ดผมก็เก็บไม่ได้นี่หว่าของเต็มในตัวนะครับ เดี๋ยววางอะไรให้มัน ต่อทางไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราหลงเฮ้ยมึงยืนทำไมอะเฮ้ยยืนทำไมมึงยืนทำไมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไปตายตรงไหนแล้วเพื่อน คือผม lag มากเว้ยผมมี particle ของไอ้ Bad Omen แล้วก็ Particle ของ Nether เดี๋ยวทำให้กูปวดตับกันเลยทีเดียวนะ ผมขอวิ่งตรงไปแล้วกัน ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ Enderman Enderman มึงยังไงวะ เฮ้ย ผมต้องการ Ender Pearl มาก เพราะว่า Ender Pearl มันทำเป็น Eye of Ender ไงครับ ผมก็เลยต้องการ แล้วก็ต้องการปราสาทนะ Nether Fortress ซึ่งผมยังไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเจอหรือเปล่า ผมก็มาผจญภัยไปงั้นแหละครับ ทำไม Enderman ไม่ target กูสักทีล่ะ เฮ้ย Enderman Enderman จ๋า มึงอย่าหนีกูดิ เฮ้ย เนี่ย เป็นไรวะ เป็นไร เป็นไรของนายล่ะ เฮ้ยเพื่อน เนี่ยมันไม่ตีผมอะ คือกูต้องมองหน้ามึงก่อนใช่ไหม What the อย่าหนีกูดิ ต้องมองหน้าใช่ไหม ได้มา กูให้ลุม กูให้ลุม กูชอบการนัวมาก มาดิ มาดิ อะไรของมันวะ เฮ้ย คือชาตินี้ผมจะได้ไหมเนี่ยโหแล้วเสียงมันยังหลอน ชาตินี้ผมจะได้Ender Pearl เยอะๆไหมเนี่ย แล้วป่าแม่งยังใหญ่เลยอะ เฮ้ย มองคุยอะไรสัตว์ มานี่มึงมานี่ เนี่ยมันหนีผมมาแล้วมันก็ไม่มาตีผมด้วย ถ้ามันตีผมร่วงนี่ผมตาย ไม่เป็นไรนะรองเท้าผมมันมีenchant เหี้ยอะไรวะ เอา Deep Strider เอ้าผมจำได้ผม enchant ไอ้นี่มาไม่ใช่เหรอวะ enchant feather falling ด้วยนี่เอ้ย ว้าว biome ขี้เถ้า ว้าวว้าวว้าวโอ้ biome ขี้เถ้าครับ โอ้บอกเลย biome นี้โคตรจะ lag โอ้โห กูแคปหน้าจอก่อนเลย lag แบบคูณ100โอ้โหเฮ้ยนี่เป็น blackstone ใช่ไหม น่าจะใช่ครับผม นี่ blackstone Blackstone เอาไว้ตกแต่งบ้านได้ครับผม แล้วขุดไป เฮ้ย lag มาก ผม lag มาก <laughs> โอ้ my god อันนี้เป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบะซอลใช่ไหมหินบะซอลเฮ้ย Strider ผมเห็น Strider แล้วมึงคุยเลยไอ้สัตว์นี่ไอเวนเอ้ย Strider Strider ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันนี่ไง ว้าว มันต้องกินเห็ดสีเนี่ย สีฟ้านั่นแหละครับ biome นี้ผมก็ต้องการ magma slime อยู่นะ เพราะว่าผมจะ โคตร lag ผมจะเอาไอเนี่ย เป็น slime magma slime ball อะไอที่มันเป็นที่ drop จากตัวมันอะมึงอะไรวะ เฮ้ย นี่ไงได้มาแล้ว โอ้โห โอ้ย ไม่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 อย่าทำกับกูอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่มึงอย่าทำกับกูอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ Dude โอ้ fucking shit ผมกำลังจะตายอ้าวกูรอด กูรอดโอ้ เฮ้ย แล้วกูหล่นมาอย่างไกลไอ้สัส ไอ้เวน โอ้โหเอ้ยแล้วดูแล้วรู้แค่นั้นแย่ละ ผมต้องขึ้นไปวะ กูขอว่าอย่าร่วงอีกรอบนึงแล้วกูตายแน่ๆอย่างนี้นะผมร่วงมาในลาวาอย่างน้อยมันก็ยังโชคดีแต่เกาะผมก็จะพังนะครับ อย่างนี้ผมร่วงมาในลาวาถ้าผมร่วงในเนี่ยร่วงตรงพื้นนะผมตายเลยนะเว้ย โอ้โห เชี่ยอันตรายอันตราย biome นี้เป็น biome ที่แบบมีลาวาเยอะนะผมแล้วก็มี magma block ด้วยนะมันเหมือนเป็น biome ดืดไอ้เหี้ยเกือบ ความสวยเข้ามาเยือนมีลาวาไหม เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้ย เหมือนหัวใจจะขาด นะ โอ้โห สัตว์เอ้ย อร่อยโอ้ยโอ้ย ไม่ไม่ไม่อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร โอ้โห ผมปวดตับมากตอนเนี้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยผมต้องไปเอาของไอ้เชี่ยเอ้ยของกูอย่างเยอะ ไม่มึงอย่าทำกับกูอย่างนี้ โอ้โหเอ้ย จะร้องไห้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ของของข้า อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจ ไหมไอสัตว์เอ้ย ผมทำอะไรของผมวะเนี่ยตอนแรกน่าจะอยู่เฉยๆแล้วก็หาทางขึ้นดีๆโอ้โหใจร้อนไปหน่อยผมว่าไม่หน่อยแล้วแหละจริงๆ โอ้โหตายดีครับอย่างเงี้ย โอ้แล้วของกูพระเจ้า พระเจ้า ไม่นะ โอ้โหกูต้องวิ่งไกลเลยจังหวะเนี้ยไอเวนเอ้ย โอ้ยแล้วกูจะลงไปเอายังไงอะฮัลโหล โอ้ดูดิผมจะลงไปเอาไงอะ กูทิกเยอะกูทิกเยอะไอสัตว์โอ้ย ไม่ ไม่อย่า ทำกู ของกูอยู่ตรงไหนเนี่ย ของกู อยู่ไหน
私にも見せて。私もエッチな。